พระอาจารย์ นิมนต์ให้พรก่อนครับ
ให้พรเหรอ รอพร
รอก่อน
เออ
เอาภาษามอญก็ได้ภาษาอะไรก็ได้ค่ะ
เอา เอา
อันนี้คุณตามโอเค
เอ่อ การการให้พรไม่ใช่การให้โหล อายุ อายุอยากยืนใช่ไหม อยากให้อายุยืนใช่ไหม อยากให้อายุยืนอย่าฆ่าสัตว์ อย่าฆ่าสัตว์นะ ถ้าอยากอยากจะเป็นคนที่อายุยืนต้องทำยังไง อย่าฆ่าสัตว์นะ อย่างหนึ่ง นี่กำลังให้พรอยู่นั้นเนี่ย เอาแนวนี้เลย เอาความเข้าใจนี่นะ
จ้าจ้า
อืมเอาความเข้าใจนี้ อยากอายุยืนทำยังไง
ไม่ค่ะ
อย่าฆ่าสัตว์นะถ้าฆ่าสัตว์ อายุสั้น ถ้าไม่ฆ่าสัตว์
สัตว์หน่อย
ถ้าไม่ฆ่าสัตว์
อายุยืน
ทำให้อายุยืนถ้าฆ่าสัตว์ทำให้อายุ
สั้น
สั้นอยากจะยืนและอยากจะสั้น ถ้ายุงปุ๊บอยากจะยืนและอยากจะสั้น แค่นี้เองเลย
ไม่ไม่มีเวลา
ไม่นี่คือไม่ใช่ว่าคนอื่นให้พรแล้วเราได้ในสิ่งที่อะไรเขาให้มาไม่ใช่ ชีวิตเราเราต้องตัดสินเองจำไว้ แต่พระองค์สอนอย่างนี้นะ นี่คือการนี่คือการพรจริงๆมีการให้พรอยู่นั้นเนี่ย อยากอายุยืนและอยากจะ
อายุสั้น
อายุสั้น อยากได้ยังไง เนี่ย
ไม่รู้ตัว
เข้าใจเข้าใจเลยใช่ไหม เนี่ยนายให้พรไปอย่างนี่ให้พรไปอย่างนึงนะ เข้าใจเลยใช่ไหม เนี่ยปรากฏขึ้นมาแล้วในตัวของคุณโยมใช่ไหมอยากอายุยืนกับอยากอายุสั้นเอา
หมู
เนี่ยอย่างหนึ่งอายุ วัณโณ คืออยากจะมีรูปร่างหน้าตาสวยงามสง่าหรือว่าอยากจะมีรูปร่างหน้าตาสาม
สวยงาม
สวยงามใช่ไหมอ่าถ้าเราอยากมีรูปร่างหน้าตางวยสวยงามสง่าเราต้องมี
ศีล
อ่าเราต้องมีศีลใช่ไหม เราต้องมีศีล เราต้องมีความเมตตาคนที่มีศีลคนนั้นมีเมตตา คนที่ไม่มีศีลคนนั้นไม่มีเมตตาใช่ไหมคนที่มีเมตตาคนนั้นจะไม่มีความโกรธ คนอื่นด่ามาก็ยังยิ้มได้ไหมทำใจได้ไหม คนอื่นด่ามาอย่าด่ากลับมาไป เขาด่ามาแล้วอย่าด่ากลับไป ใช่ไหม เขามืดมาแล้วอย่ามืดกลับไปใช่ไหม อืมเขาดินทามาแล้วอย่าดินทากลับไปแนวพระองค์อดทนแผ่เมตตา นั่นคือทำให้รูปร่างรูปร่างหน้าตาสวยงามสง่า ถ้าอยากจะมีรูปร่างสวยงามสง่าต้องมีเมตตา ใช่ไหมคนที่โกรธ คนนั้นรูปร่างหน้าตาทราม คนที่ไม่โกรธคนที่มีเมตตาทำให้รูปร่างหน้าตาสวยงามสง่าอยากจะสวยและอยากจะทราม
สวย
อยากจะสวย อยากจะสวยใช่ไหม คนอื่นด่าห้ามโกรธนะ คนอื่นว่าร้ายห้ามโกรธนะ คนอื่นนินทามาห้ามโกรธนะอย่านินทากลับไปนะ เขาพูดเรื่องเราไม่ดีเวลาเราต้องพูดเรื่องของคนอื่นนะต้องเป็นเรื่องที่ดีจำไว้นะเรื่องคนอื่นพูดได้เรื่องดีๆแต่เรื่องไม่ดีห้ามพูด ห้ามพูดเรื่องคนอื่นน่ะพูดได้แต่เรื่องดีๆเรื่องคนอื่นน่ะพูดได้แต่เรื่องคนอื่นไม่ดีห้ามพูด จำไว้ อยากสวย คนที่อยากไม่อยากสวยก็คือเรื่องคนอื่นไม่ดีนะอยากพูดคนนั้นทำให้รูปร่างหน้าตาทรามเพราะมีความเกลียดแล้วไงไปนินทาคนอื่นนะตัวเองเกลียดคนอื่นแล้วใช่ไหม นั่นแหละทำให้รูปร่างหน้าตาทราม ที่ไปพูดแต่เรื่องคนอื่นดีๆก็คือคนนี้มีเมตตาแล้วใช่ไหมนั่นแหละทำให้รูปร่างหน้าตาสวยงามสง่าอยากสวยหรือว่าอยากทราม
สวย
เข้าใจไหม นี่ทำอะไรอยู่
รับพร
ให้พรอยู่ใช่ไหม
พร
และและและพรนี่เข้าใจเข้าใจยากหรือว่าง่าย
ง่าย
ง่ายใช่ไหม ถ้ายังขนาดนี้ยังไม่เข้าใจก็ต้องถมดินละ ต้องฝังดินแล้วเนี่ยใช่ไหม อืมได้กี่ได้กี่อย่างละ
สอง
สองอย่างอายุ
วัน
วัณโณสุสุขังสุขังนี่คือ อยากอยู่เป็นสุขไหม อยากอยู่เป็นทุกข์ อยากอยู่เป็นสุขทำใจอยู่กับกายบ่อยๆให้เป็นสมาธิ ใจให้เป็นสมาธิใจให้นิ่งเดี๋ยวความสุขจะมาเอง อืมจิตตังขุตังสุขาวะหังจิตที่คุ้มครองดีแล้วอ่ะจะนำสุขมาให้ ถ้าจิตใจเราเราไม่คุ้มครองมันจะนำทุกข์มาให้ อยากจะเป็นสุขคุ้มครองใจไว้ให้ดีเดี๋ยวสุขจะนำมาให้เองเดี๋ยวจะจัดให้ เข้าใจไหม อยากเป็นสุขทำยังไงคุ้มครองจิตใจไว้ให้ดีใช่ไหม ทำใจ ให้อยู่กับกายนี้ให้ได้เดี๋ยวความสุขจะเกิดเอง เนี่ยเขาเขาให้พรแล้วเขาทำให้เราได้ไหม หรือเราต้องทำเอง
ทำเอง
ถ้าใจของเราฟุ้งซ่านเราเป็นสุขไหม
ไม่
ถ้าใจของเราทำให้นิ่ง อยู่กับที่กับทางใจนั้นเป็นสุขหรือเป็นทุกข์
เป็นสุข
เป็นสุขเป็นอยากเป็นสุขหรืออยากเป็นทุกข์
เป็นสุข
อยากเป็นสุขคล้องใจตัวเองไว้ถ้าไม่อยากเป็นสุขปล่อยใจให้มันลอยไปเลย เดี๋ยวจะนำทุกข์มาให้แหละ นอนไม่หลับกินไม่ได้แหละ เข้าใจยัง นี่พร กำลังให้พรแล้วนะเนี่ย <laughs> พรเนี่ยครับเนี่ยพรพรจริงๆใช่ไหมเอาเอาเป็นความหมายไปเลยใช่ไหมอยากเป็นสุขหรือว่าอยากเป็นทุกข์อยากเป็นสุขก็ ครอง คุ้มครองใจนี้ให้ได้ คนที่เป็นทุกข์คนที่ไม่คุ้มครองใจคนที่ปล่อยใจก็เป็นทุกข์ ได้กี่อย่างละ
สามอย่าง
อะไรอายุ วัณโณ สุขัง พลังพลังคือพละกำลังใช่ไหมมีพละกำลัง คนที่มีพละกำลังคนที่ มีมีปัญญา เข้าใจเหตุผล ว่าไหนไปทางนี้เป็นทางเสื่อมทางนี้เป็นทางเจริญ เข้าใจทางเสื่อมทางเจริญ ถ้าเราเข้าใจทางเสื่อมทางเจริญนี่จะไปทางไหนดี
ความเจริญ
ไปทางเจริญใช่ไหม อ่า แล้ว ถ้าเข้าใจอย่างนี้จะไปทางเจริญจะไม่ไปทางเสื่อมจำไว้ เนี่ยมีปัญญาเนี่ยทำให้มีพละกำลังมีกำลังใจ คนที่มีปัญญาน่ะเข้าใจสิ่งต่างๆแล้วมีพละกำลังในใจ จำไว้เนี่ย นี่นี่เขาให้แล้วก็ได้หรือว่าเราต้องทำเอง
ทำเอง
เราต้องทำเอง แล้วขอเขาเขาให้ได้ไหม ไม่ได้เราต้องทำเองใช่ไหมเกี่ยวกับพระไหม อ่าอายุ วัณโณ สุขังพลังสาธุเสร็จจบไหน ยังไม่เข้าใจใช่ไหมเอออายุคือการอย่าฆ่าสัตว์ อย่าฆ่าสัตว์ถ้าฆ่าสัตว์เหตุปัจจัยอายุสั้น ถ้าไม่ฆ่าสัตว์เหตุปัจจัยอายุยืน ใช่ไหม อายุ วัณโณ วัณโณเป็นคนที่รูปร่างหน้าตาสวยงามสง่าคนที่มีเมตตา ใช่ไหมคนที่มีเมตตาดูรูปร่างหน้าตาของเขาอะ แก่แล้วแต่คนที่มีเมตตาดูยังงามสง่าอยู่เลยใช่ไหม เอออีกคนหนึ่งอะนะรูปร่างหน้าตายังอายุยี่สิบ ยี่สิบเจ็ดกำลัง กำลังสมบูรณ์ตัวอยู่เลยใช่ไหมอ่าแต่บ่นบ่อยๆหน้างอแงอยู่ตลอดดูแล้วมันเป็นไง มันแก่ไง เป็นคนที่โกรธง่ายนะดูสิหน้าตา แก่ง่าย เป็นคนที่แก่ง่ายใช่ไหมนี่แหละเหตุปัจจัย เหตุปัจจัยของมันในตอนนี้ก็ตรวจเช็คได้ใช่ไหม นั่นแหละจำไว้นี่คือการอะไร การให้พรพรนี้ ทราบหรือยัง
แล้ว
อ่าอยากอายุสั้นแล้วอยากอายุยาว
อายุยืนยาว
อายุยืนยาวทำยังไง
ไม่ฆ่าสัตว์
ไม่ฆ่าสัตว์อ่าอยากสวยหรือว่าอยากสาม
อยากสวย
อยากสวยทำยังไง
ไม่มีเมตตา
ต้องมีเมตตาอยากเป็นสุขและอยากเป็นทุกข์
อยากเป็นสุข
อยากเป็นสุขต้องทำยังไง
เอากายไว้กับ
คุ้มใจไว้ อยู่กับกายใช่ไหมอ่า อยากมีพละกำลังหรือว่าไม่อยากมีพละกำลัง
อยากมี
อยากมีพละกำลังต้องมี ความเข้าใจเหตุผลในตัวเอง แล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะคลี่คลายลงได้ จำไว้ นี่คือเป็นพรการที่เราต้องฝึกฝนเองพรพรเรา ไม่ใช่พรของพระอาจารย์นะ พรใครพรใครพรมัน ของพระอาจารย์ไหม ไม่ใช่พรใครพรมัน <laughs> ของใครของมันอย่าแย่ง อย่าแย่งกันนะให้เท่าๆกันไปแล้วเข้าใจยัง เออเอาเจริญพร
สาธุ